สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฟดพาไปเรื่อยและพี่แฟด
สวัสดีครับ
วี สอง นะครับผมณตอนนี้ผมกับเล็กก็อยู่จุดที่เป็นแคร่ของคนที่รู้จักเหมือนกันแหละเออเป็นน้องที่ทำ YouTube เหมือนกันนะซึ่งเราเองมารีโนเวทปรับปรุงแก้ไขจากที่มันเสื่อมสภาพเริ่มทรุดโทรมแล้วก็
ผุพังหมดแล้ว
ผุฝ้าผุพังแล้วใช่เราก็เลยกลับมาเพื่ออยากจะมาทำให้มันดีขึ้นพักได้นอนได้นอนกินข้าวนั่งกินข้าวหรือว่าจะมาแคมปิ้งเล่นน้ำได้หมดเลยทุกคนเพราะว่าช่วงนี้น้ำกำลังสวยเราไม่อยากให้มันเสียเปล่าเพราะว่าโครงสร้างพื้นพื้นข้างล่างอะยังดีอยู่และใครที่ดูคลิปก็ต้องดูคลิปแรกก่อนนะเรามีสองคลิปว่าผมคลิปแรกเรามาเริ่มทำพวกฝ้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ตอนนี้ฝ้าก็ได้ครบไปที่จำจำนวนต้องการนะจะมีฝ้าแล้วก็มีพวกไม้ค้ำนะแล้วก็มีปูนตัวกดฝ้าเพื่อให้ฝ้าไม่ปูดหรือว่าบวมขึ้นมานะณตอนนี้เราคิดว่า เราก็เกินมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเหลือแค่เอาฝ้าไปวางเอาไม้ไปวางแล้วก็เราก็จะเอาเชือกหรือว่าตะปู ตีเข้าไปให้มันแน่นนะเดี๋ยวให้เล็กทำท่าไปเทียบดูแล้วกันทุนว่ามันจะ perfect หรือว่ามันจะโอเคหรือเปล่า ระหว่างทางจะลำบากนิดหนึ่งนะเพราะว่าต้องข้ามน้ำอะไรบ้างนะทุกคน จะลื่นมั่ง น้องมีก็ได้เหยียบหินก็พอแล้ว เออ
มา
โอเคทุกคน
เดี๋ยวเราจะ ทำการยกฝ้ายกไม้ไปนู่นให้หมดเลย
ใช่
แล้วเดี๋ยวไปจะมาบ่อยๆเริ่มเลย
ไปเดี๋ยวขนของกันทุกคน let's go ฝาก
ดีกว่า
พี เอฟ ซี เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook พี่แฝดพาไปเรื่อยเพจใหม่ด้วยครับผมผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามกันไป let's go
โอเคครับพี่ๆนะครับ ก็ ตอนนี้ สภาพฝ้าที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือมันผุมากแต่โครงยังดีอยู่นะเราจะเสริมโครงห้าอันด้านล่างนะแล้วก็เราจะ วางฝ้า ใหม่หมดเลยพี่ๆนะ ยายลองปูฝ้ากันเลยไปยาย ตูกูยกที่เหลือมามึงปูไปก่อนนะ โอเค ปล่อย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  เดี๋ยวจะให้ยายเรียงฝ้าไปเรื่อยนะ แล้วผมจะ ไปเอาฝ้ามาเรื่อยทุกคน
เราควรจะเลี้ยงจากข้างในออกมาดีกว่านะทุกคน
เอาเลย อาจจะไม่ได้กว้างเท่าเดิมนะครับแต่ไม่เป็นไร เราจะเอาเท่าที่เราทำสั่งสร้างไว้
ก็สามารถนั่งแน่นอนได้ก็โอเคทุกคน เพราะอย่างที่บอกเขาเสริมไม้เพิ่ม
ตรงนี้อันนี้ไว้ใช้ก่อนไหมเนี่ย
เนี่ย
เอาอะไรเอาไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ลงมา โอเค
เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราจะอาบน้ำนี้แล้วก็อ่างจากุซี่นะ ได้ปะ ติดปะ
อ่า อ่ะจบ งอกนะระวังมือนะ
อ่ะพอแล้ว
นะ
เรื่องทำนี่ ไปไปไป มา ยัง
เอาละ
แล้ว
อืม
เดี๋ยวเออ
ต้องมาเชื่อมนะ
เอาที่มาเป็นคนนะ
น้ำเย็นมากพี่พี่ เอานี้ว่าใหญ่อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้เล็กแต่เท่านี้ เอาเลย เอาตะปูตอกไว้มั้ง โทษครับ เรา ทำการเสียบคานข้างใต้ครบละห้าอันจะแข็งขึ้นเยอะนะแต่ที่เหยียบไม่ได้อันนี้เหยียบสบายเลยนะไม่ต้องกลัว นะ อ่ามีคานเพิ่มนะ
ก็ไม้ส่วนนี้
นะ ขอส่วนนี้
มันไม่มีเหรอช่องเนี้ย
นะ
คราวนี้อันนี้ไม่มีเหรอ
มีเพิ่มแค่ห้าเลย
เอาไว้ไม้กดมาก่อนนะ
เนี่ย จุดไฟก่อน ไม่เอาไม่เปิดหรอ ตัดไงทำต้องมาตัดไง ทำไว้จอยยังไม่ได้ตัดไง
เย็นมาก
ฮะ
อืม น้ำหลังไฟมา
เอาสุดเลยนะ ทำมาอีกเส้นหนึ่ง ไปอ่ะ
นี่ก่อนนะอะไร ไม่ใช่ก่อนไม่ใช่ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เริ่มมีระเบียบขึ้นมาแล้วพี่นะ นะดูเละๆหน่อยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราได้ฝ้าวางพื้นเรียบร้อยแล้วพี่นะ
อืม
โครงสร้างด้านล่างเราต่อตะปูให้มันแข็งแรง สามารถ นอนได้พักได้ตั้งแคมป์ได้แล้วก็ที่สำคัญ ผมอนุญาตให้ใครเข้าป่าแล้วมาเจอพักได้เลยนะคนดีๆนะน้องๆที่ทำคลิปเข้ามาพักได้เลยนะไม่ห่วงไม่ ไม่ไม่งกอยู่แล้วนะแต่ช่วยกันรักษาความสะอาดมีกองไฟให้ด้วยนะครับโน่นด้านนู้น
บอกเลยว่าตอนนี้ก็สมบูรณ์แบบแล้ว
อืม
แข็งแรงแล้วก็เราเสริมคานเพิ่มไปอีก
อ่า
แล้วก็เพิ่มความสดของฝ้าที่เป็นฝ้าใหม่ทับเข้าไปข้างบนเลย
อยู่ได้เป็นปีรับประกันนะครับฝ้าไม้ไผ่ โอเคเดี๋ยวเราจะ นั่งพักชิวๆอาจจะมีเล่นน้ำกันพี่นะเพราะผมคันตัวมาก
เฮ้ย เฮ้ยน้องนิน
เฮ้ย
เฮ้ยน้องนินเนี่ยทุกคน
น้องเจ้านี่ไหม
มาตั้งแต่น้องนิน
น้องนี่เหรอ มานานยัง ไม่ไม่เอาไหมเห็นปรากฏตัว
เอ้า แอบดูพี่นานแล้วเหรอ
โอ้โหถ้าออกมาว่าจะให้ช่วยงานหน่อย
มาเนี่ยมีคนช่วยงานพอดีเลยน้องนิน
ระวังตกนะนิน ระวังตกนะ ไม่กลัวเหรอ
น้องนินก็โดดน้ำโชว์หน่อย
ไม่จริงนะนินระวังระวังเจ็บนะ
เหมือนกล้าไหม
มาเต็มยศเลยทั้งสร้อยกำไรมาหมดเลยอะ ลงมาลงมาข้างล่างมา กินอะไรมายัง
หิวไหม
น้องนินกินอะไรมายัง
ยัง
ดีใจมาก
มาเล่นน้ำ
ได้เจอน้องนินวันนี้โอ้โหเป็นเกียรติมาก
ผมไม่เล่นน้ำเหรอ ร้อนเหรอ
ใช่
คนน้องยินมาทุกคน
ลงมาแล้วนี่ลงมานี่เร็ว ดีใจมาก นะครับน้องนินมาหาเราวันนี้
มาพี่ เอฟ ซี ที่คิดถึงน้องยินหน่อย น้องยินนี่ฮะไม่เจออะไรนานน้องยิน
เป็นไงบ้างพี่ทำที่พักดีไหม น้องนินมาเล่นน้ำได้มานั่งสมาธิได้บอก
เออพาเพื่อนพาใครมาก็ได้เนี่ย
บอกพ่อปู่นาคานะบอกพ่อด้วยที่เมืองอาเมืองบาดาลนะว่าพวกพี่ทำที่พักตรงนี้ไว้ให้นั่งสมาธิได้เลยนะเป็นไงชอบไหม
บอก
เนี่ยสวยนะ แล้วก็ที่มันดีด้วยดูนี่ทุกคนเนี่ย
มีอ่างน้ำคือลงไปเล่นน้ำแช่ขาสบายทุกคนนะ
ใช่ พวกเราก็อยากเล่นน้ำเดี๋ยวผมขอเล่นน้ำนะเดี๋ยวขอทำอะไรเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกคน วันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นน้องนินนะก็ มันเพิ่มสีสันในอะไรว่าคลิป ให้น่าดูขึ้นนะครับน้องนินนะ โอ้เนี่ย
เล่นน้ำอันนี้หน่อย
เดี๋ยวยังเจอนางดวงไม่ดีอยู่ไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอนะ
เดี๋ยวไม่ต้องเจอหรอก
ถ้าเจออย่าไปหลงเชื่ออีกนะนางหลอกลวงหรือเปล่านางไม่ อ่าให้อย่างที่ยังมีต้องการหรอกโอ้สวยมากกำไร มีกระดิ่งนะ
ใช่ถึงว่าที่เสียงกระดิ่งอะไรก่อนก่อนจะมา
ใช่ โอเคทุกคน เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะนั่งพักก่อนนะผมแจ้งไปแล้วนะใครอยากมาพักพักได้เลยนะ
อืม เออสามคนสี่คนสบาย
ไม่มีพัง
รับประกันความแข็งแรงโดยน้องนินการันตีครับผม
อืม ใช่
น้องนิน
อืม ได้
ครับ
ตรงนี้ เราผูกเปลได้เนาะ ผูกเปลนอน นะ
น้องผมได้
เออ ผูกเปลข้างบนก็ได้นะแล้วแต่จะชอบเลยทุกคนสะดวกเลยนะ เดี๋ยวมีเวลาผมจะพาพี่ๆผมน้องๆนะมาตั้งแคมป์นี่นะ เราจะมา
ทำอะไรกินอย่างเงี้ย
ทำอะไรกินส้มตุงส้มตำเนี่ยแค่มีแล้ว
ก่อไฟย่างย่างหมูกิน
อ่า
ตำส้มตำกิน
ใช่
กินเสร็จแล้วน้ำ
ช
สบายิ
วๆสบายๆพี่ๆนะครับน้องนินหิวไหม พี่ยังหิวแล้ว พี่ไม่กินอะไรเลย
โอ้ยจะหาปลาที่ไหนดิ ยายากินไม่ได้ด้วยมีปลา
แอบมาหาป่ะเนี่ยพ่อจะว่าป่ะเนี่ย
สวยมากทุกคนอากาศดีสุดเลยนะ
อืม
เอาลิงมันโผล่ต้นไม้ตกใจคิดว่าลิงนะ ตกใจหมดเลย
มันจะมาเล่นน้ำอ่ะ
ออกมาเล่นน้ำเหรอ
อ่าน้องนี่น้องน้องนี่จะชวนเราไปลงลงเมืองเมืองบาดาลเหรอ
จะดีเหรอ
เฮ้ย เอาจริงเหรอ
ไม่ดูกันว่าข้างใต้มีอะไรอ่ะ
ไปดูข้างใต้มีอะไรใหม่ๆ
ครับ
ไปไม่ได้
มั่นใจเหรอ
ไป อยากไปนานแล้ว ทุกคน ขอทุกคนเฝ้าของให้ผมก่อนนะตั้งกล้องไว้นะ เฝ้าของผมด้วยเดี๋ยวผมก็อยากจะขึ้นมาหลังจากที่ลงไปเมืองบาดาลพี่น้องนินกลัวนะ
ครับ
ไป ไปไปกางเกงนี่มั้ง ทุกคนเราขอตัวลงไปเมืองบาดาลก่อนพี่นะแล้วก็
ฝากพี่ด้วยทำเหมือนกัน
มีคนพาไปแล้วดีใจมากวันนี้ อุ้ยน้ำเย็นมากน้องนิน ทุกคนครับก่อนลงไปเราขอเล่นน้ำก่อนเราค่อยลงไปทุกคนนะ
ใช่ น้ำเย็นดีมากทุกคน
เย็นสบายมาก
แก้ร้อนแก้หนาว
น้องนินไม่หนาวเหรอ ทำไมพวกเราหนาวอย่างวะทุกคนน้ำมันโคตรเย็นเลยพี่พี่ ลงไปยังเฮ้ยทุกคนไปแล้วน้องนินจะไปแล้วพี่
ไปเหรอ
ไป
ไปคนพอ
เจอกันทุกคนไป
โอ้ทุกคน
ขึ้นมา
ตอนขึ้นมากล้องผมก็ดับไปแล้วไม่รู้เราไปนานแค่ไหนแต่ขึ้นมาอยู่กล้องก็ปิดไปแล้วทุกคนนะ
เออ น้องเนน พี่ถึงแล้วนะ
ขอบใจมากน้องเนน
เดี๋ยวพี่ลงไปไหมน้องเนน โอเคทุกคนเอาเป็นว่าผมเริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวขอ ปิดคลิปแล้วก็ตอนนี้ที่พักเราเสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือแค่ มาตั้งแคมป์กันนะครับ
ใช่จะพาคนรู้จักแล้วญาติญาติพี่น้อง
อืม
มาแล้วหลานมาเล่นน้ำสบายเพราะน้ำไม่ลึกเกินไปไง
ใช่ ใช่ฝากก่อนนะเป็นกำลังใจเราด้วยกดไลค์กดแชร์
แล้วยัง
support เราเลยกันไม่กดข้ามโฆษณาเดี๋ยวเราขอปิดคลิปกลับบ้านก่อนพี่เดี๋ยวฝนตกก่อนพี่นะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย